ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับผมเนาะนักล่าเจียงฮายครับ ปลามาโลดใส่บวงท่านผู้ชม ไกลๆบ้าน ซ้ำห้อยเปิ่นครับ ไปหากินไก่เปิ่นเอาแหวดบ้านเขานี่ <laughs> เป็นโลหากินตีไก่ครับ แหวดบ้านนี่เบา ก็มาซ้ำห้อยเก่าเปิ่นครับห้อยเก่าเขาใส่ตะวานี่มันมีติดไปผมก็ลองมาใส่เอวเล่นๆพอนะครับเอาบวงมาตัวสัก ซาวกว่าหลังเนี่ย ใส่เล่นต่ำเนี่ยครับ พอว่าจะมีแต้มเหลือก็เนาะ ครับ เดี๋ยวไปใส่บวงด้วยกัน มาท่านผู้ชม ผมลืมบอกไปผมติดบวงมาตัวห้ากับครับ <laughs> ซ้ำกันไปซ้ำกันมาพอมันจะเหลือตัวก็เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องใครชัด นะครับ <laughs> ซ้ำกันไปซ้ำกันมาครับ ผมหัวไผ่จะได้ไปนักหรือน้อยจะได้หัวแต่ผมเนี่ยมาจ้าเหลือเปิ่นอะ อยู่หิมบ้านแต่ไกลบ้านแต่แต่มาจ้าเหลือเปิ่นครับ หนัวไปซ่อตีไก่นะท่านผู้ชม แต่เปิ่นใส่แหวดบ้านเนี่ย <laughs> เป็นอย่างครับโอกาสกันเนาะนี่ใส่ ใส่กับครับแล้วนี่เป็นบวง เฮ้ยก็หนตางเหมาะเลยท่านผู้ชม ข้ามไปข้ามมา เนาะหนตางอะ งามขนาดเลย ปลาคา นี่เป็นซาครับ เดี๋ยวผมขอตัวใส่กำ ถ้าลงเรือตัวก็น่าจะได้ <laughs> ครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่โอ้งู <laughs> นี่ครับ ใส่ ปลาคาครับนี่เป็นน้ำเป็นปลาคาท่านผู้ชม นี่ผมคว้าเข้ามาใส่ตรงไหนนะครับ หูเก่าๆท่านผู้ชมห้อยเก่า ซ้ำเก่าปนครับ ผมใส่บวงดักไว้นี่หลังหนึ่ง แล้วก็ดักตั้งพุ่นทำหลังหนึ่งแล้วกลับใส่นี่ครับ เนี่ย มีหูหูหนึ่งแต่ผมว่าหูเก่านะ หูเก่าครับ <coughs> มีที่ใส่แล้วท่านผู้ชมใส่ซ้ำกันไปซ้ำกันมาเดี๋ยวนี้ <laughs> นะครับลองหัวเนาะ เราจะลงเรือแต้มก็ ใส่ดักไว้เนี่ยครับ นะครับเดี๋ยวใส่หลังต่อไปกัน ครับท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นหลังสุดท้ายแล้วเนอะ กับแค่กี่หลังนี่สี่ห้าหลังนะครับ ห้อยเก่าครับหูเก่า ใส่บวงกับบวงห้อยเก่ากัน ที่อันปะคนที่ใส่แล้วครับเป็นได้ไปสองตัว <laughs> มันว่าได้ตัวใหญ่ไปแล้ว กันรุ่นเหลือตัวน้อยเนาะ <coughs> ผมว่าจะเหลือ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 มั่ว แกว่าแกได้ไปสองตัวละตัวใหญ่อีนี่ ตะกี้นะ ก็ใส่เอา ม้วนๆครับ ลองพอว่าจะลงเรือแต้มก็ เนี่ยหลังสุดท้ายแล้วท่านผู้ชม ครับกะมันบึ้นไม่ขึ้นน่าจะมาครับเพราะว่าเป็นหมายเก่าเนาะ พอสถานการณ์บึ้นขึ้นกำกับฝนก็จะตกด้วยท่านผู้ชม แต่คืนแล้วฝนตกหนักขนาดเลย โอเคครับถ้าป้ากันมาคืนกับป้ากันภูมิเจ้าครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีตอนเจ้าๆนะครับเนาะ ตอนนี้ผมกับปลาไป เก็บกับครับ มายังมาแจ้งแต่แต่ พระอาทิตย์ยังขึ้นนะครับ <laughs> ยังมืดอยู่เลย ขี่รถไปอัน ไปใจเอาครับ ที่จริงอะเดินมาก็ได้นะแต่ขี่รถไปดีกว่าแต่ผมใส่ไว้แหมสองใส่ไว้แหมตีหนึ่ง ซ้ำหมายเก่าเป็นตีว่าตะวานะครับ ผมพูดว่าจะมีลงเรือตัวอยู่ก็อุ้มใครได้ยินเนาะมันขับรถตัวไป เดี๋ยวไปรุ่นด้วยกันครับว่าจะลงเรือกันเนาะนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่าท่านผู้ชม มาลงเรือเลยครับ เอาขนาดนักเนาะ <laughs> ถ้ายังมีสองตัวแต่ก้าครับ มีเลยเดี๋ยวพอปลาคานี่ครับท่านผู้ชม เป็นจะได้ปลาคาเนี่ย มันแบบแจ้งแต่มันนั่น สีมันแดงๆหน่อยนะครับ ทีมงานเน็ตขนาดเอาไปเสี่ยงหมด ในป่านี่มันมีเลยนี่มันค้อนนะครับ เหลือมเยอะปลาเข้านะ พอหลังเนี่ย นี่ผมใส่อย่างเนี้ยหอยจุกงาปุ่นครับ นี่ผมใส่ซ้ำไว้นี่ เอาละจะลงเรือตัวก็ นี่กลับนะโอ้หันหางเดี๋ยวเนอะ เออท่านผู้ชมอย่างจะได้ เดี๋ยวเนอะติดกำสองท่านผู้ชม ปัดโถ แปลกประหลาดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไฟฉายมาตัวอยู่ ฮะ ติดกำสองท่านผู้ชม มาได้ยังไดนี่ ติดอย่างนี้ ครับกันนี่ ปะโถ กำสองเลยครับเนี่ยท่านผู้ชม ตึงคอตึงนั่นเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ติดกำสองเต้นน่ะนี่ นี่ครับท่านผู้ชมเนี่ย กำสองเลยครับปัดต่อมานประมาณ โอ้โหโหเหลือแต่เหลืออยู่แล้วนี่ เออโอ้ยผมเอากลับใส่ยังดี แม่มันเอาไปละ เดี๋ยวรุ่นลูกครับ รุดอีกอะมันรุดอะ อืม กลับยัง กลับโมดิฟายกะท่านผู้ชม เอากะกลับโมดิฟายครับ นี่ กำสอง โอ้โมันมามาท่านผู้ชม โมดิฟายติดกับสองครับ นี่ วัดโท มันมันมัน เจ้านี่ เออลงเรือเนอร์ลุงเนอร์ <laughs> นะครับเดี๋ยวผมจัดการกัน วัดโทกำสองท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวผมจัดการกัน ครับพอนี่เหรออันนี้เป็นบวงนะ เศร้าๆอ่ะ บะบะมาครับบวง <laughs> กำลังปีนี้กำลังป้าเนี่ยไม่ได้ป้าเมินแล้วครับติดกำสองนี่นะ แต่ก่อนนี่ติดกำสองหนักอยู่ อันนี้จ๊ะจ๊ะเลยครับท่านผู้ชม <laughs> ติดกำสอง กับโมดิฟายครับสุดยอดมัน อันเนี้ยนี่เป็นยัง เป็นยัง มันแจ้งแต่มาเคยหันครับ นี่ผมใส่อย่างไว้เดี๋ยวกันนะ ใส่บวงก็บ่อย่าง อืม บ่รูด บ่ผ่านครับ นี่หลังสุดท้ายของเพจแล้วก็ฮะ มันจะหลังสุดท้ายละ หลังสุดท้ายแล้วก็ฮะ มีเอ็มตีนะครับผมใส่นะแต่ว่าผม นี่ เออไม่ไหน ใส่อย่างไว้นี่ หมายก็อยู่นี่ โอเคท่านผู้ชม บวงบาลูด เออบวงเก่าเดี๋ยวผมเก็บกำครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้มันอุกหน่อยเนาะ บุกป่าไปครับ ใส่ไว้ไหน ใส่ไว้ไหนยังลืมเลย ข้างนี่ก็เป็นห้อง ตกน้ำกันเนาะ หันละ หันหมายละ เป็นจะได้ ใส่ไว้ไหน โอ้ เอาละท่านผู้ชม ติดติดบ่วงครับติดบ่วง อืม ใส่ผมใหญ่ท่านผู้ชมนี่ผมดักหัวใต้เลยนะนี่นะ แล้วพูดกระดิ้นจริงอ่ะ นี่นะ เออพูดเป็นกับ พูดบอลลั่นครับ มากินกับ มาเข้ากับแต่มาติดบ่วงครับท่านผู้ชมอืมมาละแต้มที่สามเจ้านี่ขยุนขยุนอ่ะเดี๋ยวผมจัดการกำ ไปไปรุ่นกันต่อครับ เฮ้ยหนทางมันเหมาะนะ เดี๋ยวใส่น้อยเนาะ ใส่ไปไหนนะ นี่กัน โอ้ ลั่นเป่าฮอท่านผู้ชม เออมีถั่วอยู่ฮอ กับกับลั่นเป่าบวงกับดีดฮอ ชุดนี้ เออหูนี่มีตั๋วอยู่ครับ ว่าหูเก่าๆไว้น่ะ เนี่ยบวงกระดีด กับกระลั่น อ่ะเป็นยังเดี๋ยวเอาเสาะเหยื่อใหม่มาซ้ำครับ ไปมาลุ้นทำฟังหนึ่งครับ ฟังนี่ใส่ไว้กี่หลังเนี่ย นี่เป็นยัง เออกับบัลลันครับ บัลลันท่านผู้ชม นี่เหรอเป็นยัง นี่เป็นอย่าง บวงบ่อพานครับ อันนี้เหรอเป็นยัง เออกลับอยู่เหมือนเดิมครับ นี่เนี่ย เนาะมันตังม่อมม่อ หมดตัวแล้วก็ บ่วงครับ ท่าน อ่ะหลังสุดท้ายท่านผู้ชม จะได้ เออบอลลั่นครับ อยู่ยังเก่า อืม น่าจะหมดตัวละโอเคครับเดี๋ยวไปสรุปผลงานด้วยกันเนาะ หมายบวงอ๋อ ครับ ครับท่านผู้ชมสรุปผลงานเจ้านี่ครับสามแต้ม นี่ ผมใส่บวงอยู่สิบ สิบสองหลังครับ แล้วก็ใส่กลับอยู่ หก เจ็ด เจ็ดหลังครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ มาได้ยังไงเนี่ย หนึ่งหลังสองตัวกับโมดิฟาย ว่างให้ก่อมได้ท่านผู้ชม มาธรรมดา <laughs> นี่ครับ หนึ่งหลังสองตัว นี่มันตัวอ๋อ พระเจ้านี่ก็ได้สามสามแต้มครับ ได้ประมาณนี้เนาะโอเคครับท่านผู้ชม มันมันมัน ได้ปิ้งได้ปิ้ง โอเคครับก็ฝากกดติดตามด้วยเนาะช่องนักล่าเจียงไฮ้ครับช่วงนี้เป็นฤดูกาลดักหนูอย่างเดียวนะครับ ฝากกดติดตามด้วย เดี๋ยวผมจะปาไป โละหาหากินตะได้เนาะครับสำหรับนักล่าเจียงไฮ้วันนี้มานานๆนะผู้ชม ครับสวัสดีครับ